ผัดคะน้ากันค่ะ เซฟ เซฟ
เทอะไรหมูตรงนี้ใช่ไหม
เซฟกระทะฮะใช่เอามาเลย เซฟกระทะ กระทะทองแดง เซฟกระทะเหล็กค่ะ เซฟกระทะเหล็กมาแล้วจ้า รวนหมู รวนหมูใส่กระเทียมนะคะ มันคือเดืองดับเดืองดับดีแท้ เดืองดับเดืองดับดีแท้พี่น้องกระทะ เดืองด่างเดืองด่างดีแท้ อ่ารวนหมูให้สุกก่อนค่อยใส่เครื่องปรุงนะคะ ใส่คะน้าคะน้าล้างไว้แล้ว คะน้าเห็ดหอมล้างไว้แล้ว แบบเยอะ
กระเป๋าอันนั้นตัวกระเป๋ามาดาม เนาะ กระเป๋ามาดาม
เนี่ย
ก็บ่ได้หยิบ เอาบ่วงเส
ใต้โต๊ะ ใต้โต๊ะค่ะ บ่วงมีทั้งบ่วงทั้งซ้อน โอ้ยผู้ใดถือ ผู้ใดถูกตอนลูกโดด ใส่น้ำตาลห้วย ใส่น้ำตาลใส่ผงนัวนะคะพี่น้อง อุ้ยรสรสเยอะ ใส่ผงนัวใส่รสดี ใส่หลายแซ่บหลาย รสดีใส่หลายแซ่บหลาย รสดีใส่หลายแซ่บหลาย บ่มีซีอิ๊วขาว บ่มีซีอิ๊วขาวใส่ ใส่แต่น้ำมันหอยกับ กับอะไรเขาเรียก กับซอส
เจ๊มะเขือ
เอาน้ำมันพืชเขาคือหน่อยเดี๋ยวนะ
เจ๊ไม่ใส่มะเขือเทศใช่ไหม
ไม่เขาไม่ไม่มีอะไรมีแค่นี้ ผัดแต่คะน้าอย่างเดียวเด้อพี่น้องเอ๋ย ผัดแต่คะน้าน้ำมันหอยอย่างเดียวแต่ว่าใส่หมูเด้อแปลกบอ ผัดคะน้าใส่หมูอย่างเดียวเด้อพี่น้องงาน งานวัดงานวัด <laughs> พี่น้องงานวัด บ่แล้วง่ายพี่น้องเอ้ย หมูบ่สุกง่ายไฟคือจั่งอ่อนอ่อน ไฟอ่อนอ่อน เบิ่งคะน้าพี่น้องอู้อู้อุ้ย เบิ่งคะน้าพี่น้องเบิ่งคะน้า คะน้าแบบหลายเบิ่งล้างแล้วนะคะนี่ ล้างแล้วทำสะอาดแล้วนะคะ ล้างแล้วทำสะอาดแล้วโอ้ยเหงื่อถูกตา เหงื่อเข้าตา
เหมือนกินยา ไอ้แต่
เหงื่อเข้าตาค่ะ นั่งซอยพริกให้ข่อยแน่ ก็บักเขือเทศทาลงโหลดใส่โหลด มันขาวมันไม่สวย แครอทก็ไม่มีนั่นไงมะเขือเทศ สีไม่สวยเลย ใส่พริกใส่พริก ใส่พริกสดกับ ใส่พริกสดกับไอ้มะเขือเทศให้มันเป็นสีนะคะพี่น้องคะ เนี่ย ใส่พริกสดกับ ให้มันเป็นสีสัน
ใส่แต่ไอ้นั่นก็พอแล้วเจ้ แต่แต่ที่สดไม่ใส่มะเขือเทศ
พาใส่หลายๆโหลดเด้อ
เนี่ย
พาใส่หลายโหลดพาเอาพาเอาโหลดพาให้มันสีงามมือซื้อ รอรอพริกกับ เดี๋ยว